สภาพอาคารคลังสำรองอะไหล่ย่อยบนพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์เอเชียแปซิฟิก อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราถูกกันเป็นพื้นที่อันตรายหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อหัวค่ำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นอาคารเก็บอะไหล่รถยนต์และน้ำมันหล่อลื่นกว่า สามหมื่น ลิตร ส่งผลให้อาคารพังเสียหายทั้งหลัง ด้านหลังผมตรงนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกำลังเข้าตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ หลังจากที่เพลิงสงบลงจากการปะทุครั้งที่สามเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานยังไม่สรุปว่าสาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอะไร เพราะวันเกิดเหตุเป็นวันหยุดและเป็นช่วงกลางคืน ต้องรอสอบพยานในเหตุการณ์และผลการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็ตอนนี้ก็ให้วิทยาการนะครับเข้ามาตรวจสอบดูนะผู้ชำนาญการตรวจสอบดูว่าสาเหตุของเพลิงไหม้หรือว่าจุดเกิดเหตุ อะไรที่มันมีพยานหลักฐานหลงเหลือบ้าง ไม่ว่าเป็นพยานบุคคล พยาน เอกสารหรือพยานวัตถุต่างๆในที่เกิดเหตุครับ
ด้านจังหวัดฉะเชิงเทราจัดชุดปฏิบัติการ สาม ชุด ลงสำรวจสภาพแวดล้อมทั้งอากาศและน้ำรอบๆโรงงาน จนถึงขณะนี้ยังไม่พบการรั่วไหลของสารเคมีแต่อย่างใด
ในภาพรวมนะครับเท่าที่ได้รับรายงานในเรื่องของ สุขภาพอนามัยของพี่น้องที่อยู่ในชุมชนทางด้านได้รับกลุ่มควันเนี่ยนะครับโดยโดยทั่วไปนะครับก็ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างไรก็ดีวันนี้เราก็จะลงตรวจหมด
เหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บอะไหล่ครั้งนี้ หลายฝ่ายกังวลว่าอาจจะส่งผลต่อการส่งมอบรถคันแรกตามนโยบายประชานิยมของรัฐบาล โดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์เอเชียแปซิฟิกได้ออกแถลงการยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่ส่งผลกระทบต่อการผลิตรถยนต์และการส่งอะไหล่ โดยพร้อมจะเปิดโรงงานเดินสายการผลิตทันทีในวันนี้ ส่วนมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาท อรรถพล ดวงจินดา รายงาน